เจี๊ยะ เช้าอีกแล้ว ดูกับข้าวดีกว่า วันนี้กับข้าวร้านเจ๊แมวอันหนึ่งอย่าง นี่ ไก่อะไรนะ
ไก่กระเทียม
ร้านเจ๊แมวหน้าวัดตึกไก่กระเทียม นี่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 ซื้อมาถุงหนึ่งแบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> แล้วก็แกงส้มนะจ๊ะ นิดบัวแก้วสกลนครภูพานอีกแล้วครับท่าน
แกงส้มมะละกอบ้านแปดจิต
แล้วก็กล้วยนะคะ กินนะคะ กิน <laughs> ไก่นะจ๊ะ ไก่กระเทียม มีกล้วยด้วย อือหือหน้าวัดใช้ได้นะเนี่ย หอมพริกสักเม็ดหนึ่งอือหือใช้ได้อร่อย อร่อยนะเนี่ยอืมอร่อยจริงว่ะแกงส้มอืมสับปะรดใช่ไหมฮะมะละกอ ดูไงเป็นสับปะรดวะเนี่ยงงเป็นอร่อยว่ะส้มมะละกออร่อย
เข้าเนื้อเนาะเมื่อวานยังไม่อร่อย
อืม อร่อยจริง
มันเข้าเนื้อกำลังดี
ซื้อกินได้เนี่ยไอ้ร้านป้าแมวเนี่ยร้านเจ๊แมวหน้าวัดตึก
อย่าไปเรียกป้าแมวเลยแกยังเป็นสาวเลย
อืมร้านเจ๊แมวแหละอร่อยหน้าวัดตึก
ร้านพี่แมวโคราช
หอมเจ๊แมวเจ๊แมวเจ๊แมววัดตึกอือหือสุดยอดอร่อยจริงกินกระดูกรู้ได้เลยอือหือ
เข้ากันกับแกงส้ม
พบกันคลิปหน้านะกินก่อนอร่อย